มีสกายวอล์กให้ใช้แล้วนะรู้หรือยังอ่าหลายคนนะคะมาไหว้พระแม่กาลีที่วัดกาลีขัด บางคนก็ไม่รู้ค่ะ แม้แต่คนอินเดียเนี่ยนะคะ นอกจากไม่รู้แล้วก็เวลามาเห็นมาเจอเอาที่หน้าวัดนะคะ ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นที่สุดของคนอินเดียนะคะก็คือเป็นช่วงที่ต้องก้าวขึ้นบันไดเลื่อนนะคะเพราะว่าคนที่มาไหว้พระแม่ที่วัดกาลีขัดเนี่ยไม่ใช่มีแค่คนโกลกาตานะคะ มีคนจากเมืองอื่นๆ จากชนบทอะไรเงี้ยนะคะ ของอินเดียมาด้วยค่ะ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย แอดเลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันนะคะเนี่ยค่ะ โอ้ก็มีความสวยงามสะอาดสะอ้านนะคะ แล้วก็สะดวกสบายด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเดินตรงนี้นะคะ ไม่ต้องฝ่าฝูงชน แล้วก็ได้ชมบรรยากาศบ้านเรือนเก่าๆของชาวโกลกาตาอีกด้วยค่ะ